เดินผ่านมาเจอนะครับ เห็นลักษณะออกผลนั้นมีความสวย ดก มากนะครับต้นนี้เป็นต้นกระบอก ที่เป็นต้นที่เปล่าตรงนะครับ แต่ว่ามันเกิดอยู่ในหุบ ช่องหินนะครับ ซึ่งผมก็อยู่ สูงขึ้นมาจากโคนต้นมันประมาณ เกือบ เมตร 30นะครับ ก็เป็นต้น ที่มีความตรงนะครับ กระบอกต้นนี้แต่ว่า แตกกิ่ง ต่ำนะครับ ก็เลยทำให้เห็นผลนั้น ได้ชัดเจนกว่าต้นอื่นนะครับ ต้นอื่นอาจจะสูง แต่กิ่งต่ำแล้วก็หินที่ แผ่นหินทรายขนาดใหญ่ที่โผล่ ชี้ขึ้นนะครับ ก็ ทำให้ กิ่งนั้น ติดกับแผ่นหินนะครับ คนก็สามารถที่จะ เห็นได้ง่ายนะครับ เป็นผลที่ สีเริ่มเขียว นะครับ ออก เข้มขึ้นนะครับ มีแก่บ้างมีอ่อนบ้างนะครับ ก็เป็นไม้ที่ นิยมใช้เป็นไม้ล้อมนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็ง นิยมทำฐาน เอามาสร้างบ้านก็ได้นะครับ ผลนี่ก็ รับประทานได้ ก็แทบจะดกทุกต้นนะครับ ถ้ากระบอกถ้าไม่ได้ เกิด ผลนี่ก็ เห็นชัดเจนนะครับ